สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนมวยปล้ำอยากจะขอจัดพอดแคสต์กับเขากันดูบ้าง ส่วนหัวข้อที่จะพูดถึงก็คือ อย่างที่รู้ครับว่ามวยปล้ำเป็นการแสดง แต่ทำไมถึงต้องเป็นการแสดงล่ะ ก็ในเมื่อผู้ชมอยากดูของจริงเหมือนกีฬาประเภทอื่นๆ ซึ่งสมัยก่อนนู้นเลย มวยปล้ำก็เป็นของจริงนะครับ หรือมวยปล้ำสมัครเล่นในโอลิมปิกก็สู้กันจริงๆอยู่ แล้วทำไมมวยปล้ำอาชีพถึงกลายเป็นการแสดงไปได้ล่ะ ทั้งที่นักมวยปล้ำบางคนก็ดูน่าจะสู้กันจริงได้อยู่ เชื่อไหมครับว่ามันมีหลายเหตุผลว่าทำไมต้องใช้คำว่าต้องเลยนะครับ ต้องกลายมาเป็นการแสดงที่มีคิวถูกกำหนดเอาไว้ก่อนแล้ว มีหลายเหตุผลมากครับ เดี๋ยวผมจะพูดเป็นหัวข้อหัวข้อไปเลย ข้อที่หนึ่ง การบาดเจ็บเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักเลยครับ เพราะว่านักมวยปล้ำจะปล้ำทุกอาทิตย์ และบางทีก็ปล้ำมากกว่าหนึ่งแมตช์ในหนึ่งอาทิตย์ และก็ปล้ำทั้งปีเลย ไม่มีช่วงพักฤดูกาลเหมือนกีฬาประเภทอื่น ฉะนั้นถ้าจะให้อัดกันจริงจนโอ้โหหน้าบวมคางเหลืองขาหักหัวแตกทุกตอนเนี่ย ก็คงจะไม่เหลือใครให้ขึ้นปล้ำได้ทุกอาทิตย์จริงไหมครับ ยกตัวอย่างง่ายๆโกเบิร์กเนี่ยแหละครับ ที่เคยเล่นอเมริกันฟุตบอลมาก่อน แต่ก็เกิดอาการบาดเจ็บจนต้องเลิกเล่น แต่กลับสามารถวิ่งมา spear โชว์ศักยภาพโชว์พลังได้เหมือนคนไม่เคยบาดเจ็บมาเลยอะแต่ไม่ใช่ว่าเล่นมวยปล้ำจะไม่บาดเจ็บเลยเหมือนเล่นปาบอลอยู่ในฮาร์เบอร์แลนด์อะไรแบบนี้ ยังเจ็บอยู่ครับ และถึงขั้นสูญเสียอวัยวะก็มี แต่การกำหนดรูปแบบการฝึกซ้อมอะไรแบบนี้ ก็จะช่วยให้การบาดเจ็บลดลงมาเยอะเลยครับ และก็ช่วยยืดอายุการปล้ำให้ออกไปอีก เพราะอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างนักบอลนะครับ บางคนคือไม่ได้บาดเจ็บอะไร แต่เวลามีเด็กใหม่ๆเข้ามาที่ฟิตกว่าเร็วกว่า คนที่มีอายุเยอะขึ้นช้าลง ก็ต้องเริ่มถอยผันตัวไปเป็นโค้ชบ้าง ไปทำอย่างอื่นบ้าง แต่นักมวยปล้ำบางคนนี่ปล้ำได้ถึง สี่สิบ กว่ายังโชว์ความเก๋าได้อยู่เลยครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าที่พูดหัวข้อทั้งหมดเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามวยปล้ำดีกว่ากีฬาอื่นยังไง แค่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นเฉยๆว่าทำไมเขาถึงปล้ำกันจริงๆไม่ได้ ข้อที่สอง ความสนุก ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นหลักเลยครับ กีฬาหลายประเภทแน่นอนมันมีความสนุกตื่นเต้นเร้าใจอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว แต่ก็มีหลายครั้งที่กีฬาจริงๆ มักจะมีการดึงเกมดูเชิง เหมือนที่เคยเสนอในคลิปของอิโนกิกับอาลีไป แต่ที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าเป็นการแข่งขันครับ มันมีชัยชนะแน่นอนใครอยากจะแพ้ล่ะ ขืนประมาทบุกลุยเข้าไปเอาใจคนดูเอามันไว้ก่อน แต่กลับแพ้มาไม่เป็นท่า แถมแทนที่จะเอาใจคนดูนะครับ คนดูอาจจะมองว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งไม่มีชั้นเชิงเลย ไม่น่าเชียร์เลย เลิกเชียร์ดีกว่าอะไรแบบนี้ แต่มวยปล้ำผลแพ้ชนะจะถูกกำหนดมาก่อนแล้วครับ สิ่งที่นักมวยปล้ำต้องทำคือ ระหว่างการปล้ำจะทำยังไงให้ออกมาดูสนุกสมจริงจนผู้ชมมีอารมณ์ร่วมตั้งแต่เปิดตัวยันจบแมตช์เลย หรือการที่จะให้สุดยอดนักมวยปล้ำมาเจอกันเนี่ยการันตีได้เลยนะครับว่ามันแน่ๆ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนมาให้เขาสู้กันจริงๆ อัดจริงไม่มีผลแพ้ชนะ ก็อยู่ที่ฝีมือของตัวแต่ละคนไป พวกเขาก็อาจจะต้องปล้ำดูเชิงถ่วงเวลากันเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ ความสนุกก็ถูกลดบั่นทอนลงไปครับแต่ถึงแม้มวยปล้ำจะถูกกำหนดมาอยู่แล้วแต่การปล้ำอืดๆช้าๆอะไรแบบนี้ก็ยังมีอยู่อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวนักมวยปล้ำเองแล้วเพราะหน้าที่หลักของพวกเขาคือ entertain ครับข้อที่สามความสร้างสรรค์มีหลายประเด็นนะครับหัวข้อนี้เริ่มจากกติกาเลยคือกีฬาแต่ละประเภทก็มีกติกาที่ใช้เป็นสากลอยู่แล้วแต่จะมีไหมครับที่ดูบอลอยู่เฮ้ยคืนนี้บอลยูโรเตะแบบไม่มีกฎกติกาสไลด์ได้ต่อยได้ใช้อาวุธได้และพรุ่งนี้เตะกันในสนามที่มีไฟล้อมรอบหรือจะให้นักชก เอ็ม เอ็ม เอ เอาชนะด้วยการปีนกรงออกซึ่งฟังดูแล้วเฮ้ยคิดอะไรบ้าๆบอๆแต่กลับทำออกมาได้ดีสำหรับมวยปล้ำก็เพราะว่าเน้นความสนุกนี่แหละครับทำให้มีการคิดกติกาแปลกใหม่มาได้แบบไม่มีกำหนดจริงๆอ่ะเช่นเดียวกับท่ามวยปล้ำครับซึ่งนักกีฬาต่อสู้จริงๆนะบางคนอาจจะเคยเห็นตอนเขาฟิตซ้อมแบบโอ้โหโชว์ลีลาหมุนเตะสามร้อยหกสิบองศาเลยแต่พอสู้จริงท่าเหล่านี้มันออกยากอะครับผมมันเสียจังหวะแต่มวยปล้ำสามารถทำได้ทุกอย่างครับจะตีลังกาจับ เอฟ ไฟว์ อาร์ เค โอ อะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดมวยปล้ำต้องมาสู้กันแบบโอลิมปิกเลยอะห้ามเตะต่อยทุ่มได้อย่างเดียวอย่าว่าแต่จะจับ chokeslam เลยครับแค่จับทุ่มได้สักครั้งหนึ่งยังยากเลยครับ six one nine นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่ได้เห็นแน่นอนและเชือกหรือ turnbuckle เองก็ไม่ได้มีแค่กั้นหรือกำหนดขอบเขตนักมวยปล้ำนะครับแต่สามารถใช้ประโยชน์กับสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยและถ้าพวกนี้แหละครับที่เห็นว่าความสร้างสรรค์ของกีฬามวยปล้ำเป็นยังไงข้อที่สี่เอกลักษณ์ครับจะพูดถึงในตัวนักกีฬาทั่วไปนะคือถ้าฝีมือดีอ่ะยังไงก็เป็นที่จดจำครับแต่ถ้าฝีมือยังไม่ดีพอหรือไม่ได้แย่แต่ไม่มีอะไรให้น่าจดจำอ่ะยกตัวอย่างทีมกีฬาทีมหนึ่งอ่ะซึ่งแฟนๆคงมีคนที่ชอบที่เชียร์อยู่แล้วครับแต่ลูกทีมที่เหลือคือใครเทคนิคมีอะไรหรือช่างมันเถอะไม่น่าสนใจแต่ถ้าเกิดมีการเขียนบทสร้างเรื่องราวของพวกเขาให้แต่ละคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแค่ดูการแต่งกายกับสไตล์การปล้ำก็รู้แล้วว่าปล้ำสายไหนยิ่งถ้าได้แบบจิมจอห์นสันมาทำเพลงให้นะคือได้ยินเพลงก็รู้เลยครับว่าคนนี้มีลักษณะเป็นยังไงซึ่งแต่ละคนก็จะมีความโดดเด่นต่างกันและช่วยให้คนที่เด่นอยู่แล้วก็ยิ่งเด่นขึ้นไปอีกครับหรือคนที่รองลงมาก็ได้รับความสนใจไม่ต่างกันทำให้เราอยากดูพวกเขาไปด้วยไม่ใช่จะรอดูแต่กับคนที่เราเชียร์เท่านั้นข้อที่ห้าเรื่องราวครับจะมีไหมครับว่านักบาสเกตบอลเข้ามา เอ็น บี เอ เพราะว่าอยากมาแก้แค้นพี่ชายที่เคยจุดไฟเผาบ้านหรือนักกีฬาที่เป้าหมายคือกระทืบเจ้าของค่ายจอมขี้โกงเนี่ยแหละครับซึ่งในความเป็นจริงไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยแต่มวยปล้ำสามารถทำได้ทุกอย่างครับไม่ใช่แค่ขึ้นปล้ำอย่างเดียวแล้วจบแต่ยังทิ้งปมเอาไว้ให้ผู้ชมได้ติดตามกันตอนต่อไปเรื่อยๆและยังมีการกำหนดธรรมะอรรถธรรมเพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการรับชมครับให้มีการสร้างเรื่องราวได้ง่ายขึ้นผมว่าการสร้างเรื่องราวอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุในช่วงที่มวยปล้ำเปลี่ยนมาเป็นการแสดงนะครับเพราะว่าสมัยก่อนนู้นเลยอะที่สื่อยังไม่แพร่หลายนักทีวียังเป็นขาวดำอยู่อะไรแบบนี้นักมวยปล้ำ ก็ต้องตะเวนปล้ำตามที่ต่างๆ และพวกเขาก็มักจะมีดาวเด่นประจำค่ายไว้ดึงดูดผู้ชมมาตีตั๋วเข้าชมครับ โดยเฉพาะคนที่ตัวสูงๆใหญ่ๆ ที่ผู้ชมเห็นแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่แบบนี้ต้องปล้ำเก่งพลังเหลือล้นแน่นอน ซึ่งพวกเขาอาจจะเก่งจริง หรือไม่จริงก็ได้นะครับ แล้วถ้าให้สู้กันจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เกิดยักษ์ใหญ่ประจำค่าย โดนล้มมา ค่ายนี้ก็ดูไม่น่าเชื่อถือแล้ว ว่าเออไม่ได้เก่งจริงนี่หว่า ไม่น่าดูและคราวหลังไม่มาดูดีกว่า แต่ถ้ามีการเตรียมกันก่อนว่าเฮ้ยคนเนี้ยโชว์ความสามารถอยู่ฝั่งเดียวนะ จนผู้ชมเชื่อว่าเฮ้ยคนนี้เก่งจริง จนเป็นขวัญใจ และตีตั๋วกลับมาเชียร์ฮีโร่ของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง และในทางกลับกันก็ยังสามารถสร้างอธรรมจอมตุกติกมาได้ จนผู้ชมก็อยากตีตั๋วเข้าชม เพื่อให้ฮีโร่ของพวกเขาเนี่ยมาเล่นงานตัวขี้โกงไปสักที ข้อที่หก ผู้ชมมีส่วนร่วมได้ จากที่นักกีฬาปรากฏตัวออกมานะครับ แล้วก็ทักทายผู้ชมเล่นกับผู้ชมก็ถือเป็นเรื่องที่ดี แต่พอถึงเวลาแข่งขันก็ต้องจดจ่ออยู่กับการแข่งขันและ แต่มวยปล้ำสามารถทำให้ผู้ชมมีส่วนร่วมระหว่างการปล้ำได้ ที่ไม่ว่าจะขอเสียงเชียร์หรือจะด่าผู้ชมเพื่อสร้างความน่าหมั่นไส้ และจะมีการต่อสู้สักกี่อันกันครับ ที่จะไปปล้ำกันตรงหน้าผู้ชมในสนามได้แบบเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดปล้ำจริงท่ามกลางฝูงชนนะ แล้วผิดพลาดขึ้นมาไปอัดโดนคนดู ก็โดนฟ้องร้องกันไปอีก เหมือนกับการที่มวยปล้ำเป็นแบบนี้ทำให้ผู้ชมกลายเป็นส่วนหนึ่งของโชว์โดยไม่รู้ตัวไปครับ อย่างที่หก เซอร์ไพรส์ การเซอร์ไพรส์มันเป็นอะไรที่เหนือความคาดคิดครับว่าจะเกิดขึ้นได้จริง พอมันเกิดมาแล้วก็จะทำให้รู้สึกตื่นเต้นขนลุก แต่จะรู้สึกดีหรือแย่ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องที่เซอร์ไพรส์แล้วครับ ซึ่งถ้าจะให้ปล้ำจริงอ่ะ การที่จะมีการเซอร์ไพรส์ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะ เพราะว่ามันกำหนดอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าทุกอย่างควบคุมได้ การเซอร์ไพรส์เขาไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับ ข้อที่เจ็ด คนดัง ถ้าจะเอาคนดังมามีส่วนร่วมดูอย่างโลแกนพอลเนี่ยแหละครับ ที่ชกมวยล่าสุดเนี่ย คุณภาพการสู้บอกเลยว่าเละเทะมาก กอดพยุงเวลาอย่างเดียว เพราะว่าความถนัดเขาต่างกัน และการฝึกซ้อมของนักกีฬาจะเข้มข้นกว่า จะให้ขึ้นมาสู้กับนักกีฬาคงทำได้ยากครับ และจุดหมายของเขาคือไม่โดนน็อกก็พอ ก็เลยได้แต่กอดทั้งแมตช์เลย แต่ถ้าเป็นมวยปล้ำก็สามารถทำออกมาได้ดูไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับ แถมยังสามารถเอาชนะนักมวยปล้ำได้ด้วย ข้อที่แปด เวลาเคยไหมครับ เวลาดูมวยหรืออะไรเนี่ย เกิดมาถึงยกแรกน็อกได้เลย แล้วเวลาที่เหลือจะทำอะไรครับ หรือฟุตบอลที่คะแนนล่อไปแล้วเจ็ดแฟนๆอีกฝั่งที่ถูกนำนี่ก็คงไม่อยากดูต่อแล้วครับ ซึ่งมวยปล้ำจริงๆนะครับ ก็มีปัญหาอยู่คือปล้ำกันไปเรื่อยๆ กินกันไปกินกันมา และบางทีปล้ำไม่มีผลแพ้ชนะ แล้วก็ดึงเวลาจากคู่อื่นมาอย่างเงี้ย คือถ้าสามารถกำหนดเวลาได้ว่าคู่นี้เหมาะสมให้เวลาเท่าไหร่ จะปล้ำกันแค่กี่นาที ก็สามารถสร้างโชว์ที่ดูออกมาสนุกได้อย่างง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เป็นไงครับ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันมีอีกหลายปัจจัยเลยนะ แต่จะสรุปแค่สาเหตุหลักๆ ถ้าให้มวยปล้ำมาปล้ำกันจริงๆ เหมือนกีฬาประเภทอื่นน่ะ เราก็คงไม่ได้เห็น The Rock Stone Cold Hulk Hogan การปล้ำไต่บันได การจับฟาดโต๊ะ ฉากกระโดดของแมนคายจากกรง สถิติของอันเดอร์เทเกอร์หรือแม้แต่ชื่อของอันเดอร์เทเกอร์คงจะเป็นชื่อเรียกของสัปเหร่อทั่วไปเฉยๆครับ ฉะนั้นการที่มวยปล้ำเป็นแบบนี้ก็ทำให้มวยปล้ำดูมีเสน่ห์และเอกลักษณ์ในตัวเองอยู่ เคยมีที่ทำงานเก่าของผมนะครับ ถามว่าเฮ้ยโตแล้วทำไมดูมวยปล้ำล่ะ มันคือการแสดงไม่ใช่หรอ ดูไปทำไม ซึ่งตัวคนที่ถามผมเนี่ยบ้า Star Wars มากครับ ผมก็เลยถามกลับว่าเอาแล้วที่ดู Star Wars นี่คิดว่าโยดามีจริงเหรอ เชื่อไหมครับกลายเป็นทะเลาะกันไปเลย แต่คำตอบจริงๆอ่ะที่ผมอยากตอบคือ ก็เพราะว่ามันสนุกไงครับ สนุกกับลีลาการปล้ำ ความคิดสร้างสรรค์ในการออกท่าทาง ความมันแบบไร้ขีดจำกัดที่บางครั้ง ก็มาพร้อมกับความผิดหวังและเสียใจ หรือจะเซอร์ไพรส์แต่ไม่ว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับกับวงการมวยปล้ำทุกสมาคมเลยนะ ถึงแม้ว่าจะถูกกำหนดมายังไงนะครับ แต่อย่าลืมครับว่าการปล้ำมันยังเจ็บจริงอยู่ ไม่รู้วิธี save ไม่เคยฝึกมา อย่าไปเล่นเองเด็ดขาด ถ้าดูแล้วนะยังรู้สึกสนุกอยู่ ก็ดูต่อไปเถอะครับ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ แล้วถ้ามีคนมาถามว่าเฮ้ยมวยปล้ำนี่มันเรื่องของเด็กหรือเปล่า ตอบได้เลยครับว่ามวยปล้ำอ่ะไม่ใช่เรื่องของเด็ก แต่เป็นเรื่องของตูหรือเรื่องของผมก็ได้ถ้าอยากสุภาพหน่อย ก็แล้วแต่ความสนิทไปนะ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแฟนมวยปล้ำ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ